I am survival. I am survival. In game last day on earth, my name Richz9.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม Last Day on Earth Survival นะครับผม คลิปที่แล้วต้องขออภัยด้วยนะทุกคน ไม่มีเสียงซ้อนเฉยเลยนะครับ จริงๆมันไม่ใช่เป็นที่ไมค์นะทุกคน มันเป็นที่แอปครับ เหมือนมันรวนนิดนึงอะตอนที่ render คลิปนะครับไม่เป็นไรตอนนี้เดี๋ยวผมเช็คก่อนลงแล้วกันนะ หลังจากที่เราได้จัดการเจ้าบอสนะครับเบอร์ลิสไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็กลับมาฟาร์มของกันต่อดีกว่านะครับ ซึ่งคืนนี้นะครับในค่ำคืนนี้ก็เดี๋ยวจะไปที่เรืออับปางนะครับ ไปที่จุดที่ขโมยที่มันขโมยนั่นไปอ่ะ ขโมยฝากระป๋องไปนะครับ แล้วก็อาจจะไปทำ quest สัก quest หนึ่งเพราะว่าตอนที่กลับมาที่บ้านเนี่ย เห็นแวบๆนะครับว่าไอ้ตรงดงต้นโอ๊กนะครับ ดงต้นโอ๊กหรือพุ่มต้นโอ๊กเอ้ยไม่ได้เล่นสินะ <laughs> ทิ้งไว้ที่พุ่มต้นโอ๊กนะครับ มันมีรูปดาวเกิดขึ้นแสดงว่าเราสามารถไปทำ quest ได้อีกแล้วใช่ไหมไปก็ค่อยๆทำไปครับทุกคน เพราะว่ายังไงจะต้อง ยังไงเราก็ต้องไปฟาร์มชุดใช่ไหมเศษเสื้อผ้าเศษผ้านะครับ ไปฟาร์มบลูเบอร์รี่ ไปฟาร์มหนังสัตว์นะครับ แร่เทอร์ไมน์เพื่อที่จะเอามา craft เป็นอาวุธอะไรแบบนี้อีกนะ ก็เดี๋ยววนๆไปครับ แต่ก็อยากไปปล้นบ้านอยู่นะตอนนี้ ในเรื่องก็อยากทำอยากทำไปหมด แต่มันติดอยู่นิดเดียวนะ เวลานี่แหละ เราจะเอาเวลาไหนเล่นดีนะเนี่ย ค่อยๆทำไปครับทุกคน แต่ว่าถ้าสมมติใครได้เล่นแล้วได้เครื่องซ่อมแล้วก็ลองมา spoil หน่อยก็ได้นะครับ หรือมาบอกวิธีหน่อยว่าใช้อะไรยังไงในการซ่อมบ้าง ต้องใช้พวกชิ้นส่วน อย่างสมมติว่าถ้าผมจะซ่อมปืนแบบเนี้ย ผมต้องไปหาไออุปกรณ์ที่ใช้ในการซ่อมปืนไหม อย่างเช่นพวกชิ้นส่วนโรงงาน สปริง น้ำมันชโลมปืนไหมนะครับ ในการที่จะต้องมาซ่อมอะไรแบบนี้นะ เอาทำไมมัน ว่าผมจะคราฟเครื่องนั้นยังไง เดี๋ยวรอบหน้าก็ได้ จะมาผลิต จริงๆเราควรจะเดินสายไฟไง แต่ว่าถ้าเดินสายไฟอ่ะ ให้ไฟฟ้าทำงานตอนนี้มันยังไม่คุ้ม เดี๋ยวรออีกวัน พรุ่งนี้ก็ได้ ไม่รีบ ไม่รีบ ต้องผลิตเครื่องรีดนะครับ รีดท่อ นี่ แต่ว่าถ้าเราจะผลิตเครื่องรีดท่อนี่เราต้องเดินท่อมาจากในนั้นได้ด้วยนะ ใช่ไหม ไม่สิ รีดท่อไม่ต้องเดินท่อน้ำมาหรือเปล่า ไม่แน่ใจ บ่นอะไรเนี่ย โอเค วาร์ปกลับบ้านดีกว่า เอ้า มีอาการแหลกอีกแล้วทุกคน มีอาการแหลกเบาๆ เขาคุยอะไรกันนะในแคน ผมไม่ได้คุยเลยตอนเนี้ย ต้องมารีบทำเนื้อเรื่องนะครับ แต่ว่าเนื้อเรื่องเราจบไปแล้วนี่ ต่อไปก็แค่ทำแบบเดิมนั่นแหละ ทำ quest ด้วยนะครับ quest เมืองหิมะด้วย แล้วก็ ต้องมาทำในส่วนของถิ่นฐานด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยว 20 กว่าๆก็จะมีอีเวนต์คริสต์มาสมาอีกเป็นอีเวนต์สุดท้ายนะครับ ซึ่ง อย่างที่บอกว่าถ้าเป็นอีเวนต์สุดท้ายของปีนี้นะ อาจจะได้ครับกระสุนเพลิงกันก็ได้นะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะปรับอีกหรือเปล่า เพราะว่าปี อย่างงานแฟร์มันก็ปรับ นะครับ ปรับนิดหน่อย แบบทดสอบชุมชนก็ปรับ นะครับ อาจจะเป็นอีเวนท์ที่ต้องใช้เงินกันอีกแล้ว เห็นไหม เชื่อผมหรือยังว่า dev มันช่วงนี้ร้อนเงินไง เขาจะเอาไปอัปเกรดบริษัทของเขานะครับ ตกแต่งปรับปรุงหรือพัฒนาบริษัทของเขานั่นแหละ นะครับ ก็เลยขนทุกอย่างมาขายหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธเสื้อผ้า skin มอเตอร์ไซค์ยังเอามาอีกเลยเห็นไหม โดรนก็ยังเอามานะพิมพ์เขียวโดรน แต่ว่าณตอนนี้เราก็คือยังไม่ได้สนใจเรื่องโดรนเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า เอาถิ่นฐานให้รอดก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมพกชุด กันหนาวไปหน่อยดีกว่านะครับ รู้สึกว่ามันจะมี ใน map ต้นโอ๊กใช่ไหม map ต้นโอ๊ก map ป่ามันจะมี บอกอยู่นะว่า มีความหนาวเหน็บเกิดขึ้น นั้นแสดงว่าถ้าเราจะไปป่าต้นโอ๊กเราก็ต้องเอาชุดกันหนาวไปด้วยใช่ไหมเดี๋ยวผมพกติดไว้หน่อยดีกว่า ก็ถ้าสมมติไม่มี อีเวนต์อะไรแปลกๆเกิดขึ้นมานะครับ เราก็อาจจะ ไปจบกันที่ ดงต้นโอ๊กเพราะว่าผมเห็นดงต้นโอ๊กดงต้นโอ๊กเอ๊ะหรือพุ่มต้นโอ๊กวะพุ่มต้นโอ๊กมั้ง มันมีรูปดาวเกิดขึ้นแสดงว่าต้องให้เราไปทำอะไรสักอย่างที่นั่นแน่ๆครับ เดี๋ยวค่อยๆไปค่อยๆทำไป ไปเดี๋ยวเราไปจุดเรืออับปางก่อนครับระหว่างนั้นก็จะฟาร์มจัดการซอมบี้ไปด้วยนะ ของมันลกไปวะ อีเตอร์เอาไป มันก็ต้องเอาไปอยู่ดี เฮ้ยน้ำมันเราเติมไปให้เต็มเลยไม่ได้เหรอ เติมไปให้เต็มเลยก็ได้มั้งเนี่ยนะ จะได้ มีพื้นที่ในการเก็บของมากยิ่งขึ้น ส่วนที่เหลือเดี๋ยวเราเอาไปย่อยครับ รู้ไหมว่าแกลลอนเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ามันได้แท่ง เหล็กกล้าหรือว่ามันได้แท่งอลูมิเนียมนะ แต่มันได้เหมือนกันนะ ได้แร่เหมือนกันนะครับ เก็บไว้ก่อนแล้วกัน เอาของไปประมาณนี้ก็ได้มั้ง มันเริ่มจะเยอะ เฮ้ย หรือเราเอาอาหารไปหน่อย อาหารกระป๋อง ต้องไปฟาร์มอีกแล้วสินะ ก็ช่วงนี้เล่นน้อยอ่ะ มันก็จะได้ทีละหน่อยสองหน่อยทุกคน กินน้ำครับ ต้องบอกว่าช่วงก่อนหน้านี้นะ ปีที่แล้ว วันนี้เมื่อปีที่แล้ว <laughs> เล่นกันแบบครึ่งวันอะไรแบบนี้ ตั้งเวลาเลยครับ แบบ เดินทางถึงจุดนั้นแล้ว รีบเลย รีบเข้าเกมมานะ ช่วงนี้ไม่ได้เล่นแบบนั้นแล้ว มันก็เลยน่าจะช้าขึ้นอีกเยอะเลย อ่ะ ค่อยๆเล่นไปนั่นแหละ ก็จนกว่าจะแบบเขาปรับปรุงให้มัน เกมมันเสถียรมากยิ่งขึ้นนะครับ บั๊กอะไรแบบนี้ก็ แก้ไขแล้วหรือยังอะ ปั๊มน้ำมันเขาแก้ไขหรือยังครับทุกคน มีใคร ยังเด้งตอนที่เข้าปั๊มน้ำมันอยู่ไหม ผมเจอบั๊กอะไรบ้าง มันเรียกบั๊กหรือเปล่า มันยังมีอาการแหลกบ้างนะครับ แต่เข้าใจได้ว่าเพราะว่าเพิ่งอัปเดตใช่ไหม อัปเดตแมปมา ก็น่าจะมีอาการกระตุกเกิดขึ้นบ้าง เล็กน้อยถึงปานกลาง ถ้าตอนนี้ยังไม่เจอบั๊กอะไร แต่ถ้าใครเจอบั๊กก็ลองพิมพ์มาบอกกันได้นะครับ เผื่อจะได้ช่วยกันแบบรายงานไปยังเดฟให้เขา มองเห็นบั๊กที่เกิดขึ้นนะกับคนไทย ไม่ว่าจะเป็นเจ้าไม้52นะครับ ที่แบบ หากันให้ควักสุดท้ายไปอยู่อีกที่หนึ่ง quest บอกอยู่อีกที่หนึ่ง แต่ว่าตัวจริงๆมันอยู่อีกที่หนึ่งแบบนี้นะ แล้วคนไทยมันจะไปหาเจอยังไงวะ โอเค เรียบร้อยครับ ไปต่อกันที่ พุ่มต้นสน พุ่มต้นสนมีนี่ไง เห็นไหม ค่อยๆเก็บฝากระป๋องไป จะได้รีบไปหมุน พอหมุนเสร็จเราก็จะได้แบบ จะได้ลุ้นสักทีว่าจะได้ฝากระป๋องไหม ถ้าได้ฝากระป๋องเราก็จะได้แบบ เอ๊ะ อะไรนะ ไม่ใช่ ให้ได้ไอ้ตู้สล็อตสักที แล้วมันรอบหน้ามันก็จะได้เปลี่ยนเป็นอะไรนะ กำแพงเลเวล 5 นะ เราจะได้เอามาอัปเกรดห้องของเราให้มันดีมากยิ่งขึ้นนะครับ เอ้คลิปที่แล้วคุณเจ้าชายใช่ไหม คุณเจ้าชายบอกว่าเติมเงินซื้อห้องเลยดีกว่า คือผมเข้าใจเพราะว่าอะไรรู้ไหม เงินมันจบได้ทุกอย่าง ผมก็เติมเอาหลายอย่างเหมือนกัน ดีนะว่าผมตัดสินใจซื้อเครื่องรีไซเคิลตั้งแต่ตอนที่ผมเล่นใหม่ๆอะ ตอนที่ผมเล่นกลับมาเล่นใหม่ๆนะ มันทำให้ผมย่อยได้พวกวงจรอิเล็กทรอนิกส์ชิ้นส่วนโรงงานอะไรพวกเนี้ยได้มาเยอะมากๆนะครับ ทำให้ผมมาได้ไว ตอนแรกก็ตัดสินใจเหมือนกันว่าจะเติมเงินซื้อโต๊ะซ่อม แต่พอเห็นแบบนี้แล้วไม่น่าจะเติมเงินซื้อได้แล้ว ทุกคนเห็นไอ้นี่ไหม ราคาที่แบบ ถ้าเราอยากจะสู้กับบอสน้ำแข็งเลยโดยที่ไม่ต้องทำ quest อะ ต้องเติมเงิน 400 กว่าบาททุกคน โอ้โห และการชนะบอสครั้งหนึ่งก็คือได้จีโนม 300 ต่อครั้ง เยี่ยมไปเลย กว่าจะได้โตก็คือต้องสู้กับบอส 12 ครั้งใช่ไหม เฮ้ย เออ 12 ครั้งอะถึงจะได้จีโนมประมาณ 3,600 เพื่อที่จะไปซื้อโต๊ะนะครับ หรือไปแลกโต๊ะ ก็ถ้าสมมติใครมีปืนเหลือๆก็ไปแลกอย่างอื่นก่อนก็ได้เนาะ อย่างชุด อย่าง skin รถมอเตอร์ไซค์นะครับ มันดูหรูหราดีอะหรือจะไปซื้อไอ้ที่เก็บของให้หมาก็ดีนะ น่าสนใจดี แต่ผมรู้สึกว่าถ้าผมเอาแหลกอีกแหลกแหลก เฮ้ย เนี่ย <laughs> จะบอกว่าเป็นบั๊กไหม ไม่น่าจะใช่บั๊กหรือเปล่า เป็นที่เซิร์ฟเวอร์ไหม อ่ะก็มีส่วน หรือจะเป็นที่เน็ต ไม่มั้ง ไม่น่าจะเป็นที่เน็ตมั้ง เมื่อกี้ที่บอกเกี่ยวกับเรื่องน้องหมานะครับ ถ้าสมมติผมแลกเอากระเป๋าน้องหมามาใช่ไหม มันก็จะผมก็จะเก็บได้อีกประมาณ4-5 ช่อง ก็คือของจะแบบ full มากกว่านี้อีกนะ อ่ะ โอเคครับ แรกว่าจะไปที่ดงต้นพุ่มต้นโอ๊กเลย แต่ว่ามี map นี้มาก่อนนะทุกคน ไปหาปืนกันก่อนดีกว่าครับ ไปหาปืนกับน้ำมันก่อนดีกว่า งั้นคลิปนี้เราก็จบที่ด่านนี้แล้วกันนะฮะ quest นี้ quest นี้อย่าเพิ่งไปสู้กับไอ้พวกนี้นะทุกคนต้องจัดการกวางก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวกวางมันจะวิ่งผ่านไปผ่านมา มันก็จะดึงเขาเรียกว่าอะไรอะ ดึงจุดโฟกัสของเรานะครับเวลาเราจะยิงไอ้พวก นักจู่โจมมันเราก็จะหันไปยิงกวางสุดท้ายเราก็จะโดนปืนนะจากไอ้พวกนักจู่โจมยิงตายก่อนนะครับ ซึ่ง จะเรียกว่าเป็นบั๊กไหม เพราะอะไรผมเจอแบบนี้หลายรอบมากเลยนะแบบกำลังสู้กับ ซอมบี้ตัวใดตัวหนึ่งอยู่หรือกำลังจะแบบจัดการ นักจู่โจมได้แล้วอยู่ๆมีกวางวิ่งผ่าน หรือสุนัขจิ้งจอกวิ่งผ่านฟึบเราหันไปยิงสุนัขจิ้งจอกเฉยเลย หรือบางทีแบบมีผู้รอดชีวิตนะครับวิ่งผ่านมาใช่ไหมแล้วเราก็กำลังจะสู้กับผู้รอดชีวิตใช่ไหมครับจนผู้รอดชีวิตเนี่ย เลือดเหลืออยู่ปิดนึงอะ แล้วอยู่ๆก็มีกวางผ่านมาจากที่เรากำลังวิ่งตามไอ้ผู้รอดชีวิตคนนั้นอยู่เราดันไปวิ่งตามกวางเฉยเลยทำให้ผู้รอดชีวิตคนนั้นรอดไปได้ เดือดมากบอกเลย แล้วมันแก้ไม่ได้ด้วยนะ ก็ไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงเหมือนกัน ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าเรียกแบบนี้ว่าบั๊กหรือเปล่านะครับ แต่ถ้ามันแบบ โฟกัสไปเลยว่าเราจะสู้กับตัวไหนได้แบบเนี้ยผมว่ามันน่าจะดีกว่า โอเค เตรียมพร้อม ครั้งก่อนผมตายตรงนี้เหมือนกันนะเพราะว่าฮิวเลือดไม่ทันแต่จริงๆอ่ะผมกดปุ่ม กล่องพยาบาลนะเนี่ยกด แล้วเนี่ยเอ้า กดแล้วนะเมื่อกี้ มา เมื่อกี้ใครยิง เมื่อกี้ใครยิง คนไหนยิงมา ไม่ต้องคณามือครับ เอาดิเอา AK ไปแดกเอา AK ไปกิน มีความหัวร้อนนิดนึง กลับไปเซ็นเซอร์ก่อนไม่ได้ หลุดแบบนี้ไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยว อันนี้ไม่ใช้ทิ้งไปเลยกระป๋องสีไม่เอาครับ ไร้ค่าไร้ราคา เดี๋ยวต้องกลับไปเซ็นเซอร์ก่อนนะต้องหาก่อนอยู่ตรงไหนวะ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ ต้องจำตอนที่เราแบบดูคลิปใหม่ๆครับดูคลิป YouTube เปิดลำโพง <laughs> บางทีมันมีคำหยาบไม่ได้ไงเด็กๆดูด้วย เซ็นเซอร์ก่อน เอ้าทำไม ไปขึ้นรถเล่าจะเอาของเก็บหลังนี่ ของเต็มเปี่ยม อะไรไม่ใช้ก็ต้องทิ้งไปเหอะจริงๆนะ บางทีของมันก็รกเกินไปอ่ะ เติมน้ำมันก่อนครับ มีน้ำมันใช้ดีกว่าไม่มีใช้ปะลุย ค่าน้ำมันช่วงนี้แพงอีก เห็นว่ากำไรมหาศาลเลยไม่ใช่เหรอ แต่คนใช้แพงนะ คนไทยใช้แพง แล้วยังมีหน้ามาบอกว่า เออ ได้กำไร ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันหรือไฟฟ้าก็ตามแม่ เอ๊ะ ผมพูดเรื่องอะไร เรื่องในเกมนะทุกคน <laughs> ผมพูดเรื่องในเกมนะ อย่าไปนอกเรื่อง โอเค เก็บของครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราไปทำ quest กันดีกว่า เดี๋ยวจะไปที่พุ่มต้นโอ๊กนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเจอ quest อะไร quest ให้ติดไอ้นี่อีกหรือเปล่า ติดเครื่องตัดไม้อีกหรือเปล่า แล้ววิ่งหลบเราไปในบ้านนะ ปล่อยให้เราเผชิญชะตากรรมสู้กับซอมบี้อย่างเดียว ไม่โอเคเลยนะ โอเคทุกคน คลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีทุกคนนะ bye bye เดี๋ยวไปเซ็นเซอร์ก่อน
ไม่ว่าใครจะผ่านมาทางนี้ ฉันต้องเห็นแค่เธอคนนี้คนเดียว ไม่ว่าใครจะแวะเข้ามายุ่งเกี่ยว ฉันก็เลือกเธอคนนี้คนเดียวไม่ว่าใครจะผ่านมาทางนี้ ฉันก็เป็นคนของเธอคนนี้คนเดียว ไม่ว่าใครจะแวะเข้ามายุ่งเกี่ยว ฉันก็เลือกเธอคนนี้คนเดียวตลอดไป ตลอดไป